ทีนี้ไปดูแกนนำฝ่ายส่วนอื่นๆกันบ้างนะคะแกนนำเมื่อสักครู่นี้อยู่ในกรุงเทพมหานครส่วนที่ขอนแก่น
ที่ขอนแก่นเนี่ยนะครับทางตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นออกหมายเรียกให้แกนนำคณะราษฎรทั้ง
ค่ะ
16 คนทั้งหมด 16 คนนะครับมารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนนะครับในความผิด 3 ข้อหาก็คือความผิดตามพรบธงชาติไทยจากการชุมนุมและปลดธงชาติที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น 12 กุมภาพันธ์ ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและโรคระบาดและการชุมนุมหน้าสภ.เมืองขอนแก่นเมื่อ 20 กุมภาพันธ์และหน้าสภ.ย่อยมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยนะครับก็ มีการไปพบกับพนักงานสอบสวนนะครับทั้ง 16 คนนำโดยนายวชิรวิทย์เทศศรีเมืองหรือว่าเซฟแกนนำคณะ ราษฎรขอนแก่นพร้อม ผู้ที่ถูกออกหมายเรียกนะครับก็ทยอยเดินทางไปที่สภ.เมืองขอนแก่นนะครับ แล้วก็ แกนนำเขาก็โจมตีตำรวจนะว่าคือตำรวจเนี่ย เขาก็จัดกำลังมา
อืม
เตรียมพร้อมรับสถานการณ์
ค่ะ
นะก็ไปหาว่าตำรวจเนี่ยเล่นใหญ่เกินเบอร์จัดกำลังตำรวจน้ำร้อยมาวางกำลังอย่างเข้มข้นแล้วมาพบตำรวจตามกฎหมายทำไมต้องเอาตำรวจมาเยอะแยะขนาดนี้
เยาะเย้ยเยาะเย้ยถากถางนะคะ
แล้ว คือเขาไม่ได้ไปมือเปล่าไงไม่ได้ไปเฉพาะ16คนเขามีมวลชนไปด้วยคือตามสไตล์แหละพวกนี้เวลาจะไปโรงพักเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่กล้าไปคนเดียวไม่กล้าไปเฉพาะตัวเองต้องชักชวนเพื่อนไปให้กำลังใจกันมีรถเครื่องส่งเครื่องเสียงจอดอยู่กลางถนน
แล้วพอมีมวลชนมาเนี่ยในฐานะแกนนำก็ต้องโชว์อะไรซะหน่อยต้องโชว์อะไรซะหน่อยนะคะบอกว่าหลังจากการพูดคุยร่วมระหว่างตำรวจกับแกนนำนายวชิรวิทย์เนี่ยก็คือเซฟซึ่งเป็นแกนนำคณะราษฎรขอนแก่นก็ได้ทำการเผาค่ะเผาหมายเรียกของตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นต่อหน้าตำรวจเลยแล้วก็ใช้เท้าเหยียบหมายเรียกต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคะก็โชว์เกินเบอร์เหมือนกันนะคะ
คือถ้าไปธรรมดาไม่ใช่เรา ประมาณอย่างนั้นนะ
คือถ้าไม่มีมวลชนเนี่ยอาจจะไม่มีพฤติกรรมแบบนี้แต่พอมีมวลชนก็ต้องโชว์ซะหน่อย
ฮะ ของขึ้นของขึ้น <laughs>
นะคะ นะ